สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะ มีคำถามจากทางไลน์แอดมาถามนะครับ เขาถามอย่างนี้ครับ รบกวนสอบถามการบันทึกบัญชีอัตราแลกเปลี่ยนค่ะ สมมุติปิดงบปี สามสิบเอ็ด ธันวาคม ให้ใช้ rate ที่แบงก์ประกาศในวันที่ หนึ่ง มกราคมไหมคะ คือน่าจะหมายถึงปิดงบสิ้นปี หกสี่ แต่ว่าให้ใช้ที่แบงก์ประกาศณวันที่ หนึ่ง มกราคม หกห้าไหมคะ หรือ สามสิบเอ็ด คะ อาจารย์เจี๊ยบ
เอ่อ สามสิบเอ็ด ค่ะ
ก็คือ สามสิบเอ็ด ก็คืออัตราณตอนสิ้นปีที่เรากำลังทำงบเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค ข้อสอง rate ที่แบงก์ประกาศของแต่ละวันมีกี่รอบคะ ถ้าหลายรอบใช้ช่วงเวลาไหน ใช้เฉลี่ยไหม
<chuckles>
แต่ละแบงก์ก็ไม่เท่ากันอีกนะ
อา ค่ะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าเราเนี่ยใช้อัตราแลกเปลี่ยนของวิธีอะไรนะคะ ก็จะมี หนึ่ง เอ่อ อัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารแห่งประเทศไทย กับ สอง อัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารพาณิชย์ไทย คุณ ถ้าเกิดคุณเลือกธนาคารพาณิชย์ไทย คุณก็ต้องไปเลือกแบงก์ก่อนว่าจะของกสิกร เอ่อ กรุงไทย กรุงเทพค่ะ
อืม
ซึ่งธนาคารของธนาคารแห่งประเทศไทยจะประกาศวันละครั้ง
ครับ
เท่านั้น เพราะฉะนั้น
อืม
นี่มันก็มีครั้งเดียวมีให้เลือกนะคะ ส่วนใหญ่ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ก็เลยเลือกธนาคารแห่งประเทศไทยกันเพราะง่ายกว่า
อัตราเดียวหนึ่งวัน
อัตราเดียวใช่ค่ะ
ถ้าเกิดพวกธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะโอ้โห
โอ้โฮ
วันหนึ่งมันมีหลายครั้ง
ใช่ ใช่ค่ะ วันหนึ่งมีหลายครั้งนะคะ ซึ่งทีนี้ไอ้วันละหลายครั้งที่ว่าคุณก็ต้องไปดูอะค่ะว่าขณะที่คุณนำเข้านั้นเวลาไหน
อืม
นะคะ คุณก็ไปเลือกเรตที่มันเหมาะสมหรืออยู่ในช่วงเวลาที่คุณนำเข้าค่ะ เพื่อบันทึกบัญชีให้มันสะท้อนข้อเท็จจริงมากกว่าการใช้เรตของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ
อืม ถ้าเกิดเราเป๊ะๆเลยใช่ไหมมันเพราะอัตรามันเปลี่ยนแปลงตลอดใช่ไหมดังนั้นถ้าเกิดเราเลือกหลายๆอัตรามันก็จะอะไรอะตรง
ใช่ ใช่ค่ะ งบการเงินมันก็จะ <chuckles>
สะท้อนข้อมูลที่เป็นจริงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นของธนาคารแห่งประเทศไทยก็คืออัตราเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค